วันนี้ณสำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครพลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เป็นประธานในพิธีรับมอบเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลสมทบมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ จากผู้มีจิตศรัทธาดังนี้ มูลนิธิทุนท่านท้าวมหาพรหมโรงแรมเอราวัณ โดยนายผดุงศักดิ์ วัชรากร เตชะสริน กรรมการผู้ช่วยผู้จัดการ มอบเงินจำนวน สิบ ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ศาลแพ่งนำโดยนายสถาพร วิสาพรหม อธิบดีผู้พิพากษาภาค ห้า และคณะ มอบเงินจำนวน สองหมื่นห้าพันยี่สิบ บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จะนำไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย สาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ ทั้งการมอบเงินสงเคราะห์แก่ครอบครัวที่เสียชีวิตจากสาธารณภัย และให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาแก่บุตรของผู้เสียชีวิตจากสาธารณภัย เพื่อให้โอกาสทางการศึกษา อีกทั้งมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ สำหรับรับเด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ให้ได้มีที่พักอาศัย ได้ศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้สามารถสร้างอนาคตของตนเองได้ และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป